เปลี่ยนตาม
น้องยูกิครับ
ขอยิ้มนิดนึงครับขอยิ้มนิดนึง
สวย
ใช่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 เหมือนเป็นนินจาเราเป็นนินจาเนอะ
รถด้วยครับ
เออเออยิงได้ได้ได้ขอ เป็นแบบเป็นนินจาเราเป็นนินจา ดี หันมาปึ้งชักดาบ
ยิ้มจ้าสาวสุดสวย
อันนี้แหละนินจาซากุระยิ้มนิดนึงป้าย go
หมายถึงว่ามันจะไปต่อกับสิ่งที่ น้องคนนั้นวิ่งใช่ไหมครับ
ยิ้มน้อย
หมายถึงว่ามันจะเป็นภาพซ้อนกัน
นี่สดชื่น
เอาครับพ่อครับ ได้เลย